ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นมาตอนเช้าก็เห็นเบลทำกับข้าวเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ติดใจทำกับข้าวข้างนอกมากๆเลยทุกคน แล้วแบบว่าเวลาฟิลทำกับข้าวข้างนอกมันได้บรรยากาศนะกลิ่นควันกลิ่นอะไรเนี่ยโอ้ยมันทำให้เบลเนี่ยแบบว่าวิญญาณเชฟเนี่ยเข้าสิงร่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าความเข้มเนี่ยก็คือเก่านั่นแหละ <laughs> คนมาเข้มเนาะก็ยังว่า วันนี้ตอนเช้าเราก็จะมาเก็บผักนะคะเบลจะทำเมนูแกงอ่อมนะคะ ทุกคนแกงอ่อมหมูใส่ผักนี่แหละเห็นผักมันเยอะ แล้วแบบผักกาดดอกที่ปลูกไว้อะทุกคนถ้าไม่เก็บตอนนี้มันก็จะแก่ถ้ามันแก่ไปมันก็จะไม่อร่อยเนาะถ้าเก็บตอนนี้เอาไปทำมันจะกรุบกรับมาก แล้วเบลก็จะเอาผักกวางตุ้งนี่แหละทุกคนใส่เข้าไปด้วย ต้นผักกวางตุ้งนะคะเบลไม่ได้แยกออกไปปลูกที่ไหนเลย แต่ว่าเบลเลือกเอาต้นใหญ่ๆเราก็เอาต้นใหญ่ๆนี่แหละเอามากินก่อนเดี๋ยวต้นเล็กๆเขาก็จะแซมขึ้นมาเองอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเก็บผักอะไรแล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้สัก10นาทีนะถึงเราจะปลูกเองก็ตามอย่างน้อยเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะทุกคนเผื่อพยาธิล้างเขาให้ดีก็คือถ้าเราไม่ได้กินสดๆก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนยังไงเราก็เอาไปต้มฆ่าเชื้ออยู่ดีเนาะเบลก็มีมะเขือด้วยมะเขือของเรานี่ก็คือออกดกแห้งทุกคนแรกเหมือนคนปลูกตอนแรกคือคนปลูกเลย <laughs> ต้นเนี้ย2ต้นที่เบลปลูกมาตั้งแต่เบลอยู่ห้องเช่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละมันมี2ต้นคู่กันใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยพอย้ายมาอยู่หลังนี้เบลก็เลยเอาเขาตอนแรกก็ว่าจะไปปลูกตรงนี้ตรงนี้คือเบลก็เห็นมุมที่เบลล้างจานอะทุกคนมันจะอยู่หลังห้องน้ำพอดีใช่ไหมเบลก็เลยเอาต้นมะละกอมาปลูกไว้คู่กันแล้วก็เอาต้นมะเขือไว้คู่กันถ้าเทียเกิดชาติหน้าสันใดเฮาสิได้เป็นคู่กันตลอดไปหมายถึงต้นมะเขือนะทุกคนไม่ใช่เบล <laughs> ต้นมะเขือซื่อๆจ้ะเบลก็ปลูกให้เขาคู่กันเนาะทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็ได้น้ำได้ปุ๋ยได้อะไรด้วยก็ออกลูกดกมากๆเก็บกินแทบไม่ทันคือเบลอะพอมันมีแล้วเราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรไงทุกคนผัดก็กินแล้วลวกก็กินแล้วแจ่วมะเขือก็กินแล้วทีนี้เบลก็เลยจะเอามาแกงแบบแกงอ่อมอะทุกคนใส่ผักเยอะกว่าเนื้อสัตว์เนาะแล้วก็เน้นผักเน้นแบบอะไรเยอะๆไปเลยเนาะซดน้ำโกโก้คือสิแซ่บค่ะทุกคนค่ะข้าวเหนียวห่อนๆเนาะเบลแช่ข้าวเหนียวไว้ด้วยเมื่อคืนนี้ก็กะว่าจะทอดแบบเนื้อให้เด็กๆกินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ยมาเช้ากับแกงอ่อมเนื้อนึกตั้งแต่ตอนเมื่อคืนแล้วทุกคนบ่กินข้าวแลงมื้อนึงเบ้ยอย่าเป็นตาย <laughs> ทุกคนค่ะแล้วมันแบบเฮ้ยแบบคิดมันแบบนอนคิดแบบมาตอนกลางคืนตื่นเช้ามาฉันจะกินเมนูนี้เมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะที่ตื่นเช้าไม่ใช่อะไรนะทุกคนตื่นเช้าไว้มันก็ได้กินข้าวเร็ว <laughs> นะ เป็นคนมักกิน จักว่าเป็นจั่งใดก็บ่จัก เนี่ย ถ้าทำแบบแกงอ่อมนะ ตอนเด็กๆอะ เบลเคยเห็นพี่เตยเวลาที่เราไปทำนากัน ยายเบลอะเขาจะสอนพี่เตยทำกับข้าวนู่นนี่นั่น พี่เตยแกก็จะแบบจำเร็วมากเวลาที่ทำกับข้าว แล้วพี่เตยก็จะทำแบบนี้แหละ ใส่เตาฟืนนี่แหละทุกคน แล้วก็จะคั่วแบบว่าพวกเครื่องแกงพวกเนื้ออะไรให้มันแบบเกรียมๆเลยนะทุกคน จนแบบมีกลิ่นเหม็นไหม้อะ แล้วแกค่อยเอาปลาร้าเทใส่ แล้วเอาผงชูรสใส่ใช่ไหม ก็เติมน้ำเข้าไป ปรุงแค่สองอย่างนี้แหละ แค่นั้นเลย แล้วก็รอให้มันเดือด พอรอมันเดือดก็ใส่ผักที่เราแบบตามใจชอบเลย เราอยากใส่ผักหยังเราก็ใส่จั่งซี้นะ แกนี่ก็คือเคล็ดลับความแซ่บของแกงอ่อมเด้อ ถ้าอยากให้มันสีสวยเนี่ย คือเราต้องคั่วให้มันแบบหอมๆเลย อันนี้เทคนิคเบลจำมาจากพี่เตยนี่ อันเดียวที่เบลจำได้ อันอื่นเบลก็จำบ่ได้หรอก <laughs> เพราะว่ากินบ่อยที่สุด แล้วก็เบลก็ชอบแกงอ่อมมาก แกงอ่อม แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งซี้เบลชอบนะทุกคน แล้วก็ขั่วไข่ใส่ผักชี ผัดบักแตงใส่ไข่อย่างเงี้ย ลาวๆบ้านๆน่ะ เบลชอบ ยายชอบทำให้กินทุกคน มันก็เลยติดมั้ง ติดมาจากตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กอะ เหมือนกับว่าเราตอนเด็กเราเคยกินอะไร แล้วตอนโตมาเราก็จะแบบกินจั่งซั้นอยู่ตลอดจั่งซี้น่ะนะทุกคนค่ะ อันอื่นน่ะก็กินได้แหละทุกคน กินได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าแบบที่ชอบมากๆ แบบกินบ่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน แต่ว่าวันนี้เบลไม่ได้คั่วแบบว่าให้มันไหม้มากนะทุกคน เพราะว่าเราก็ต้องรีบทำกับข้าวให้ลูกด้วย แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วย อันนี้เบลแกงอ่อมยังไม่เสร็จเลย ก็เรียกให้เด็กๆมากินข้าวก่อน เพราะว่าหิวแล้ว น้องอนนามายืนเท้าเอวรอตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แม่หิวข้าว หิวข้าวอยู่นั่นแหละ เบลก็เลยให้เด็กๆนะกินก่อน แล้วเบลค่อยกินทีหลังก็แล้วกันเนาะ ป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรลูกเรียบร้อย แล้วก็ไปทำกับข้าวกันทุกคน เบลไปทำกับข้าวก่อนนะ เบิ่งลูกซอยข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มานั่งกินข้าวนี่เด้อ ลูกหลานสองคนก็อยู่เบิ่งอยู่กับหมู่เจ้าเด้อ เบิ่งหลานกินข้าวแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้
ให้ที่เปิดให้หน่อยนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ มันเปิดไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาน้ำมา เอากิน รีบกินลูก รีบกิน
จะทอดอะไรอีก
แม่แกงอ่อมหมู
โอเค นี่หนูมาอยู่พี่เยี่ยว
ฮะ
เด็กๆก็กินข้าวอิ่มแล้วนะทุกคนเขาก็ไปเล่นตามอัธยาศัยนะคะ ส่วนแกงของเราก็เดือดผุดๆไปเลยตักซิมเบิงบัดนี้โอ้ยเข้าน้ำเข้าเนื้อมากๆเลยทุกคนน้ำแบบขลุกขลิกนะทุกคนใส่ใบแมงลักเข้าไปปิดไฟได้เลยถ้าเฮาบ่มีแก๊สเฮาก็ยกหม้อลงเลยนะทุกคนแล้วก็ตักใส่ถ้วยแบบนี้เบลบ่ตักใส่ถ้วยนะจ๊ะเบลตักใส่จาน <laughs> แบบนี้แหละแกงไว้หม้อนี้กินตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะทุกคน มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันทุกคนค่ะแกงอ่อมเบลนี่แบบสุดยอดยืนหนึ่งในตำบลนากลางเลย <laughs> เลิศบ่ <laughs> ไม่ใช่ยืนหนึ่งในอำเภอนากลางเลย <laughs> นะ ในจังหวัดหนองบัวลำภูนี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดแซ่บส่ำเบลแล้ว <laughs> มีใครอยากกินแกงอ่อมไหมอยากกินแกงอ่อมไหมมาเฮียนเบลเด้อเบลสิแกงสู่กิน <laughs> กินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เก็บกวาดสิ่งของที่เราทำกับข้าวไว้นะทุกคน เก็บห้องครัวให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เบลก็จะมาตัดตกแต่งกิ่งต้นมะม่วงนะทุกคน คือเบลก็เอาเลื่อยที่ว่าเบล F มาตั้งแต่ในแอปออนไลน์ก็ใช้อยู่เป็นประจำนะ ตัดไม้ตัดอะไรก็ใช้อันนี้แหละทุกคน วันนี้ก็มีบันไดที่ว่าเอามาจากบ้านพี่เตยนะทุกคนยังไม่ได้เอาไปคืนพี่ก็เลยเดี๋ยวขอยืมตัดต้นมะม่วงก่อนทุกคนมันยื่นลงมาใส่หลังคาเยอะเกินไปกลัวว่าหลังคามันจะพังเนาะถ้าแบบเยอะกว่านี้แล้วต้นมันหนักถ้ามันหนักมันจะล้มใส่บ้านเราอย่างนี้ก็มีนะทุกคนเราก็ต้องตัดตกแต่งให้เขาอยู่ตลอดนะทุกคนแต่ต้นมะม่วงต้นเนี้ยเวลาที่ออกลูกมาออกลูกเยอะนะแต่พอเราจะกินสุกหรือถ้าเราไม่ห่อหรือว่าจะไม่ทันหนอนเลยผลไม้ที่เนี่ยแล้วมันจะแบบเป็นแมงข้างในไม่ค่อยได้กินหรอกแต่ถามว่าต้นเนี้ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้ก็คือมันเป็นร่มเงานี่แหละทุกคนมันเป็นร่มเงาให้เฮาแบบอยู่แบบว่าเวลาแบบอากาศร้อนๆก็จะเป็นฮ่มให้เฮานั่งใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะเราก็จะตัดเฉพาะตรงกิ่งที่มันยื่นมาหาหลังคาแล้วก็ตรงข้างล่างให้มันแบบตัดให้มันเป็นทรงแบบกลมๆอ่ะทุกคนนั่นแหละให้มันไปอยู่ข้างบนซะเยอะกว่าแต่ข้างล่างต่ำๆเราก็ดึงออกทุกคนแล้วต้นมะม่วงอ่ะเขาก็จะมีกิ่งแห้งๆนะเยอะเวลาที่แบบมันหมดอายุขัยมันก็จะกิ่งแห้งๆมันก็จะย้อยลงมาเองทุกคนถ้าเราไม่ตัดเขาอะนะต้นมะม่วงก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาบันไดแล้วก็ยืนตัดเราสามารถทำเองคนเดียวได้เลยนะทุกคนแต่ว่าเบลก็ระวังอยู่เวลาที่แบบว่าเรายืนขึ้นบันไดทุกคนเบลก็จะขยับดูว่า เขานี่แข็งแรงไหมเบลสามารถขึ้นไปยืนอยู่ได้หรือเปล่าก็แบบเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วไงครั้งนั้นที่แบบเราตกบันไดแต่ว่าเราคิดว่าเราจะไม่เจ็บโอ้ยทุกคนจนว่าขาหัก <laughs> จนว่าแบบขาแบบว่าขาแพงแบบเจ็บทรมานมากแบบหลายวันเลยกว่าจะหายแต่ว่าตอนนี้มันก็ปกติแล้วแหละทุกคนแล้วหน้านั้นที่เบลทำตัดตกแต่งกิ่งอะหน้าฝนเขาไม่ค่อยให้ทำสักเท่าไหร่นะแต่เฮากับแบบว่าใจมันฮึกเหิมนะอยากให้มันแบบว่า สวยงามดูดีดูไปดูมาขาหักบัดนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ผ่านแต่ว่าหน้านี้มันไม่ได้ฝนตกแล้วดินมันไม่ยุบดินมันก็แข็งเนาะด้านบนเบลก็เลยจะตัดตกแต่งนี่แหละเบลทุกคนเบลก็จะเอามุมข้างๆเนี้ยออกเฉพาะด้านล่างด้านบนก็ให้เขาสูงไปเลยต้นไม้ต้นเนี้ยกว่าเขาจะโตได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะถ้าจะแบบเอาออกทั้งหมดเลยเบลก็อุ้ยไม่ไหวถ้าอย่างน้อยถึงมันจะไม่ได้กินผลน่ะอย่างน้อยก็ได้กินแบบ ได้ร่มเงาจากเขาก็ยังดีนะทุกคน พวกไม้พวกอะไรที่เราตัดลงมาเราก็ทำเป็นฟืนได้เอาไว้นึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวนี่แหละทุกคน ทุกวันนี้เบลก็ได้แบบไม่ได้ใส่แก๊สเลย ไม่ได้ค่อยได้ใช้แก๊สเลยใช้แต่เตาถ่านอย่างเดียว มุมเนี้ยเบลปีนขึ้นไปไม่ได้ทุกคนรู้สึกว่า ทางพื้นของบ้านน่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า สไลด์ลงไปด้านล่างเนาะดินมันจะสูงเฉพาะตรงตัวบ้านใช่ไหมล่ะ เวลาที่เราเอาบันไดไปกลางเนี่ยมันแบบชอบโยกเยกหน่อย เบลคิดว่าเบลจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้ดีไหม แต่ว่าทุกคนมดเยอะมากอยู่บนต้นไม้นะพอเราจะปีนขึ้นไป ขนาดว่าเอาไม้กวาดมากวาดออกโอ้ยจะว่ามาแต่ใส่ทุกคนค่ะ นางก็คงจะว่าเบลนะมาลุกลานบ้านฉันอีกแล้วจะมาเอาบ้านฉันนี้อีกแล้ว ก็คงจะว่าให้เบลอย่างเงี้ยเนาะแต่เบลก็บอกมดอยู่นะว่าเบลจะตัดตกแต่งกิ่งให้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นางก็บ่ฟังแล้วก็แห่มารุมกัดขาเบลทุกคนสรุปเบลก็ปีนขึ้นไปด้านบนไม่ได้ พอเบลปีนขึ้นไปด้านบนไม่ได้เบลก็เลยกะมุมว่าเออเอามุมประมาณนี้ มันได้ไหมมันจะปีนขึ้นไปถึงไหมมันก็บ่ถึงก็ต้องขยับขึ้นไป ขยับเข้าไปอีกนิดนึงมันถึงจะถึงทุกคน พอตัดต้นมะม่วงก้านมะม่วงออกจากหลังคาก็รู้สึกว่าบ้านแบบสว่างขึ้นมาเยอะมากทุกคนเบลก็เหลือร่มเงาไว้อยู่นะ เวลาที่แบบเรานั่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีร่มเงา แต่พอเราตัดออกแบบเนี้ยแบบบ้านมันแบบสว่างขึ้นมาแบบเยอะมากทุกคน มันดีมากเลยถ้าเราตัดตะโดนก็คือสิดีเนาะตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเก็บกวาดเอาไปกองไว้ข้างต้นมะพร้าวก่อนนะคะ ให้เขาแบบว่าเป็นแห้งๆเนาะเดี๋ยวเบลค่อยจะมาตัดเอาเป็นฟืนทีหลังนะทุกคน เมื่อเช้าเบลก็รดน้ำผักนะทุกคนเดินไปดูต้นกล้วยใบกล้วยเหลืองเหลืองทุกคน พอเราตัดต้นกล้วยที่มันแบบว่ายืนต้นตายออกมา ด้านในของไส้กล้วย ทุกคนมีแต่ด้วง มีแต่หนอนเต็มเลย ต้นกล้วยแบบไม่รู้จะทำยังไงให้เขาแบบ อันนี้เนาะแต่พอฤดูหน้าฝนหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้นกล้วยมันก็สวยอยู่นะ หรือว่ามันจะเป็นเฉพาะหน้าแล้งหน้าหนาวอย่างงี้เนาะต้นกล้วยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกคน ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงอะเบลก็ตัดออกเลยทุกคนแล้วก็สับสับสับเอากองไว้ตรงโคนต้นมันนั่นแหละ มันจะได้เปื่อยย่อยสลาย ถ้าเราเอาแบบอะไรไปบังแดดให้แบบว่ารากกล้วยตรงตอกล้วยตรงแบบว่าโคนต้นมันอะต้นกล้วยมันจะชุ่มฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลานะทุกคนมันจะทำให้แบบใบมันสวยงาม อันนี้คือจากที่พิจารณาที่ตั้งแต่เราเข้ามาอยู่นะ รู้สึกว่าถ้ามันแห้งเนี่ยมันก็จะยืนต้นตาย แต่ถ้ามันมีอะไรปกคลุมมันเยอะๆแบบเอาหญ้าอะไรไปคลุมมันไว้อะทุกคน ต้นกล้วยมันจะแบบชุ่มฉ่ำใบมันก็จะสีเขียวเลยนะ จากที่เบลพิจารณานะทุกคน แล้วเมื่อเช้าเนี่ยยืนแบบพิจารณาใบกล้วยอยู่นานนั่นแหละใบไหนที่มันย้อยใบไหนที่มันเนี่ยเบลก็ตัดทิ้งเลยทุกคน แล้วก็ตัดต้นนั้นไม่พอก็ลามมาหากกบักม่วงอีก ต้นมะม่วงเนี่ยถ้าเบลไม่ตัดเบลคิดว่าปีใหม่ ลุงเบลมาเนี่ยเหลือแต่ต่อนะจ๊ะเบลว่า <laughs> ถ้าแกได้ตัดนะทุกคนก็จะมันมือมากก็จะตัดไปเบิดเลยนะ เหมือนต้นมะนาวสรุปกบบักนาวยังตะต่อจ้ะกบบักนาวสัน ตัดมุมนั้นเสร็จเรียบร้อยก็ลากบันไดมาด้านล่างทุกคน ด้านล่างก็จะต่ำกว่าด้านบนสักนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาบันไดปีนขึ้นไปสักสูงๆหน่อยทุกคน แล้วเราก็จะตัดออกเลย แล้วก็ดีนะมีเลื่อยอันเนี้ยมันทุ่นแรงได้ดีมาก เราไม่เหนื่อย ถ้าใช้มีดในการตัดมันเหนื่อยมากเลยนะทุกคน แต่อันเนี้ยคือดีก็คือเราก็แบบว่าจี้เข้าไปจี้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 เข้าไป แล้วเขาก็จะหลุดออกมาเองง่ายดายมาก โอ้ทุกวันนี้ดีเนาะ มีเครื่องทุ่นแรงแบบสะดวกสบายในการแบบว่าทำงานสวนมากๆ บ่มีผัวก็ได้ บ่มีผู้ชายก็ได้ เออ เลิศบ่ล่ะ พูดไปทีไรก็วกเข้ามาเรื่องนี้ทุกทีเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่ติดใจสำนึกหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกทุกคน มันก็เป็นอรรถรสในการพูดจาของเราเฉยๆนะคะ มีไม่มีก็ทำมันเถอะนะคะ เราก็อันไหนเราทำเองได้เราก็ทำ อันไหนมันเหนือบ่ากว่าแรงเราก็ไปจ้างคนมาเฮ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรในการตัดต้นไม้นะทุกคน เบลก็ชิวแล้ว เพราะว่าตอนที่แบบเป็นเด็กหรือว่าเป็นอะไรเบลก็ปีนต้นมะขามขึ้นปีนหลังคาตอกตะปูเหมือนผู้ชายอยู่แล้ว ก็โดนเลี้ยงมาเหมือนผู้ชายอยู่แล้ว จะมีบ่มีก็มีค่าส่ำกันนะ สรุปก็คืออยู่แบบนี้นะดีที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้ อนาคตมันสิเป็นจั่งใดเป็นยังไงเฮากะค่อยว่ากันอีกทีแก้ไขมันไปเป็นวันๆเอาเนาะ เราจะมาโฟกัสว่ามันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ตั้งความหวังไว้มากๆ สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ทุกวันนี้เบลแทบจะไม่ตั้งความหวังอะไรเลย อยู่ไปมือตื่นเช้ามายังหายใจอยู่แค่นี้ก็ดีแล้ว แล้วก็มีแรง support ลูกให้เขาเติบโต ให้เขาเผชิญโลกภายนอกโดยที่ว่าเราเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่ห่างๆ เหมือนที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกัน และก็ในโลกใบนี้นี่แหละทุกคน เนี่ยแหละเบลก็ตัดต้นมะม่วงออกมาเรียบร้อยนะคะ มุมด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน พอตัดเรียบร้อยแล้วก็ลากไปไว้ฝั่งนู้นรวมกันเนาะ ตรงเนี้ยเบลยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะคะ ทุกคนค่ะ เบลว่าจะ จัดตั้งครัวฟืนไว้ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละว่าจะทำให้มันสวยๆนะทุกคน เพราะว่าเบลจะไม่ทำกับข้าวข้างในแล้ว ก็จะทำแบบให้ที่หลบฝนที่อะไรเลย เดี๋ยวก็เป็นโครงการอันต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างเนาะทุกคน ดูจากมุมนี้ทุกคนดูท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าใช่ไหมบ้านของเราก็สว่างขึ้นมากๆเลยทุกคน บรรยากาศก็ลมโก่งโปร่งสบาย โอ้ยตัดเทศงานบ่ทันแล้วลูกหยุมกันอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ผู้หนึ่งก็มาฟ้อง คนนี้ก็มาฟ้อง คนนั้นก็มาฟ้อง เอาไปเคลียร์กันเองแม่ทำความสะอาดบ้านอยู่ <laughs> เบลจัดแจงตัดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เบลก็ขับรถพาเด็กๆไปซื้อกาแฟที่บ้านพี่เตยเนาะทุกคน แล้วก็ไปส่งของกันที่ไปรษณีย์เนาะ วันนี้เบลแวะเข้าไปที่นาวังด้วยกลับมาก็มืดเลยทุกคนค่ะ ส่วนสิกลับมาฮอดบ้านก็มืดเดียวก็ไปนั่งคุยอยู่ที่บ้านป้า เบลก็ไปตัดต้นลำไยให้ป้าด้วยอยู่ที่บ้านนะทุกคนใช้เลื่อยอันเก่าเรานี่แหละ ก็ไปเอามันลงมาเนาะทุกคนยังไม่ได้ตัดเก็บกวาดอะไรก็ตัดลงมาหมดลุ้มกันสนั่นหวั่นไหวแล้วค่ะทุกคนค่ะ กลับมาบ้านก็มาทำแผลมดกัดฉันหลายโพดกัดขา <laughs> ทุกคนเหมือนเราไปพังบ้านเขาเนะรังมดที่บ้านป้าเบลตรงต้นลำไยนะอู้ยรังบักใหญ่ทุกคนถ้ามันออกลูกว้าวหวานเปรี้ยวปากเลยก้อยก้อยไข่มดแดง <laughs> พืชผักของเราก็สวยงามขึ้นมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็เริ่มแบบเจริญเติบโตไปตามวันเวลาของเขาเนาะป้าเบลก็มาแบ่งผักที่ว่ามีผักกวางตุ้งผักสลัดเนี่ยเราสามารถเอาไปแปะใส่ดินแล้วก็ปลูกใส่ดินอันใหม่ได้เป็นเพาะเป็นพันธุ์นี่แหละป้าเบลก็มาแบ่งเอาแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะปลูกที่นี่ด้วยปลูกที่บ้านด้วยที่ไหนก็กินด้วยกันทุกคนแต่ว่าเอาไปแบ่งกันปลูกเพราะว่าพื้นที่ปลูกมันก็ยังไม่มีเนาะเบลยังแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยแต่ป้าเบลอะแกจะชอบปลูกผักแปลงผักโอ้ยหลายทั้งหลังก็เป็นสวนมีคอกไก่มีเลี้ยงหมูมีต้นมะนาวทั้งหน้าก็เป็นแบบแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนป้าเบลก็ชอบปลูกตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เบลเป็นเด็กแล้วเดินตามป้าต้อยๆก็เห็นแต่พาไปปลูกพริกปลูกผักเข้าป่าหาเห็ดอะไรอย่างนี้แหละทุกคนก็จะเห็นอยู่แบบนี้ตลอดเวลามันก็เลยติดตามมั้งเวลาที่แบบว่าเราทำอะไรเราไปไหนก็คือเฮาก็ขยันได้เพิ่นน่ะนะทุกคนค่ะเพิ่นพาเฮาเฮ็ดอยู่จั่งใดตั้งแต่เราเป็นเด็กโตขึ้นมาก็เป็นอย่างนั้นมันอันนี้มันเรื่องจริงนะทุกคนคือเราเคยเห็นแบบไหนตั้งแต่เด็ก เราก็โตมาเราก็คงจะเป็นอย่างนั้นเบลก็เห็นอดินอนามชอบมานั่งมองเบลนะว่าเออแม่ทำอะไรอันนี้คืออะไรอะไรเงี้ยการเป็นอยู่มันอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนพอเราพาลูกไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ toxic หรืออะไรมากๆเด็กเขาจะเรียนรู้ในการ toxic อันนี้คือเรื่องจริงเลยฟังมาแบบฟังคนอื่นพูดฟังคุณหมอพูดหรืออะไรก็แล้วแต่พอมาเจอสถานการณ์ครอบครัวของตัวเองจริงๆอ่ะมันคือเรื่องจริงเลยพอเราพาลูกไปอยู่ในที่ toxic เขาก็จะแบบ เป็นคนก้าวร้าวเป็นคน toxic เป็นคนแบบว่าพูดแบบไม่ฟังใครไม่เอาใครอะไรเงี้ยแต่พอเราพาเขามาอยู่ในที่ที่แบบว่ามันสบายใจมันทำอะไรก็แบบว่าอิสระเสรีเด็กๆเขาก็จะแบบว่าการใช้ชีวิตการแบบว่าการพูดการจาก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคนก็จะเปลี่ยนไปตามสถานที่ที่เราอยู่อันนี้คือเรื่องจริงเลยว่าสัมผัสได้อีหลีเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเองมากับมือนะทุกคนตั้งแต่คลอดตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องโอ๊ยมันแบบหลายอย่างถาโถมเข้ามาในชีวิตเบลมากมันทำให้เราแบบเรียนรู้ที่จะแบบว่ายืนอยู่เพื่อใครเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลยอยู่บ้านก็แบบนี้แหละทุกคนเบลเป็นคนอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นนะเห็นอะไรก็อยากทำก็อยากเก็บตลอดเวลาพอเราเห็นบ้านมันสะอาดสะอ้านเราก็ตื่นขึ้นมามันก็สดชื่นไงทุกคนวันนี้เบลไปนาวังมาก็ไปรับมะขามมาด้วยนะคะทุกคนค่ะก็เลยแวะไปที่ตลาดที่นาวังอ่ะอำเภอนาวังอ่ะทุกคนมันจะมีตลาดเหมือนเป็นตลาดของชาวบ้านนี่แหละแล้วก็จะมีกับข้าวขายมีแบบว่าพืชผักผลไม้เต็มเลยเบลก็ไปได้ข้าวมันไก่มากองละ20 บาทได้มา2กองแล้วก็ซื้อเกี๊ยวนึ่งมาให้เด็กๆด้วยแล้วก็มีกล้วยแล้วก็ส้มโอซื้อมา ก็แบ่งกล้วยแล้วก็ส้มโอให้ป้าไปกินที่บ้านป้าเบลก็ไม่ค่อยกินเนื้อกินอะไรเท่าไหร่ ก็เลยแบ่งผลหมากรากไม้ให้เพิ่นไปกินกับข้าวนะคะ เพิ่นอร่อยมากเลยทุกคนกินกล้วยกับข้าวเหนียวแซ่บแห้งป้าเบลว่า แล้วคราวนี้เบลก็เลยเอาข้าวมันไก่มาใส่จานให้เด็กๆเนาะกินเป็นข้าวเย็นนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละ ถ้ากลับมาถึงมื้อถึงค่ำเบลก็ไม่มีเวลาทำกับข้าวเนาะทุกคนก็เลยซื้อมาเอานะคะ แล้วแต่วันเพราะเมื่อเช้าเราก็ทำกับข้าวกันไปแล้ว ตอนเย็นซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนนานแล้วที่อดินกับวนาไม่ได้กินข้าวมันไก่ก็เลยซื้อมาให้เขากินกันทุกคนค่ะ เด็กๆก็กว่าจะกินข้าวได้ก็โอ้ยจะมันอย่างอีลุงตุงนั่งค่ะทุกคนค่ะท่านั่งท่าหนึ่งแกล้งกันอย่างนี้ก็มีนะทุกคนกว่าจะกินข้าวอิ่มได้เบลนี่แทบลมจับค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs>
เช็ดกระดาษด้วยอย่าไปเช็ดเสื้อ
ไม่โตได้ไง
เอาแม่ก็กินข้าวแม่ก็
หนูกินข้าวเยอะ
แม่กินข้าวเยอะกินผลไม้เยอะแข็งแรงแม่ก็โต หมาม้าไม่เคยป่วยเลย
ๆจริงเหรอ
อืม หมาแข็งแรง
หนูเคยป่วยไหม
ป่วยดิ
ทำไมอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยไม่เห็นแล้วมาทีไรก็ได้ไปนอนแต่โรงพยาบาล
ท้องมาม่าล่ะ
มาม่าไม่เคยไปนอนมั้ง มาม่าแข็งแรงมากไม่รู้เป็นอะไรเพราะอะไร
อืม
อย่าไปล้วงเสื้อกินข้าว
โอเค ดูดิหนูไม่ต้องเป็น
เนี่ยใช้ส้อมด้วย
น้องก็ใช้เหรอ
ทำอย่างนี้
ฮะ
มันเอาไว้เขี่ย เขี่ยข้าว อย่างนี้
เนี่ย
อืม จับให้มันนี่
อืม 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 อืม
โอ้น่ากินเว้ย ค่อยๆกินแบบ โอ้ ลูลู
โอ้โห อืม
เอากินเห็นไหมน้องใช้ส้อมเป็นด้วยน้อง
เหรอ
เขี่ยข้าวใส่ด้วยเอองั้นแหละ
แล้วก็เอาไก่ด้วย
จ้ะ
แล้วก็เอาหมูด้วย
มันมีดอกหมูนะมีแต่ไก่นะเมื่อเช้าก็กินแล้วไงหมู
น้ำไม่มีผัก ไม่เช้าอ่ะไม่ได้กิน ไอ้ไม่ผัก แล้ว แล้ว
กินน้ำเลยลูก
ไม่รู้อีกแล้ว
กินไม่หมดอันนี้เดียวเอง
ทำไมอ่ะ
นายกินน้ำเลยลูก น้องกระเพาะเล็กลูก
คือกินข้าวไม่หมด
กินไม่หมดเหรอเออกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรเอาวางไว้ เอาจานไปเก็บไว้ตรงโต๊ะด้วยนะ
เดี๋ยวกลับมาหนูก็หิว
อืม
หนูกินไม่โต
อืม
ตัวไหน
เนี่ยเอาฝาชีครอบไว้
ฝาชีเหรอ
อืม
เดี๋ยวหนูก็หิวอีก
อืมงั้นเนี่ยเอาฝาชีครอบไว้แล้วเวลาหิวก็ไปตักกินอีกอนายกไปให้พี่ด้วยให้พี่ครอบฝาชีไว้
โอเค
นี่เอานี่
อันนี้ช่วยให้หน่อย เอามา
เด็กๆกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเบลก็นั่งทำงานอยู่แป๊บนึงค่ะทุกคนค่ะแล้วก็พอน้ำร้อนเบลก็ได้ไปผสมน้ำให้ลูกอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยตัวเองก็เข้าไปอาบน้ำทุกคนโอ้เมื่อหลายมื้อนี้นอนหลับเป็นตายเลยเบลรู้สึกว่าตอนที่ว่าเบลไปนอนใช่ไหมแล้วมีใครเคยเป็นบ้างเหมือนเรากำลังจะหลับอะทุกคนแล้วเราก็แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเหมือนเราฝันทุกคนเบลฝันว่าอะไรสักอย่างนี่แหละหรือว่าเบลคิดตามแบบว่าเราตัดต้นไม้มากเกินไปเนาะเบลก็ฝันว่าเบลจับอะไรสักอย่างแล้วมันพลาดแล้วเบลเหมือนจะตกลงมาเหมือนจะตกลงมาแล้วเราจับพลาดแล้วใจเราตกเลยนะทุกคนใจมันหวิวอะใจมันหวิวมันตกไปอยู่ตาตุ่มอะใจอะแล้วคราวนี้เรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วแบบโอ้ยเบลแบบใจแบบเบลตกไปอยู่ตาตุ่มเบลก็เลยเรียกขวัญตัวเองทุกคนขนาดเรากึ่งหลับกึ่งตื่นนะแค่แบบวูบไปแป๊บเดียวเองแล้วก็แบบดึงตัวเองกลับมาเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนไม่เคยฝันอะไรแบบนี้เลยนะคือถ้าฝันธรรมดาก็ฝันไปแบบทั่วไปแต่ถ้าอันเนี้ยฝันแบบเหมือนเราตกจากอะไรทักอย่างอะแล้วรู้สึกตัวขึ้นมามันใจมันตกนะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเบลก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมต้องฝันอะไรแบบนี้หรือมันเป็นอะไรมันมีลางบอกเหตุเหรอหรือยังไงแต่ก็ช่างมันเถอะเราอาจจะทำงานเยอะไปเราเหนื่อยเราก็เลยเพลียเนาะทุกคนมันก็เลยเจอสถานการณ์แบบนี้อันนี้คือแบบคิดในทางที่ดีไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านเบลก็จะมีมะขามกวนแล้วก็มีกุนเชียงแซลมอนเข้าแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็สลิดแล้วก็อกไก่ใครสนใจก็ ทักมาหาเบลที่ไลน์ในช่องทางการติดต่อที่เบลให้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครอยากสั่งเลื่อยตามเบลก็อยู่ในคอมเมนต์นั่นแหละที่เบลปักหมุดไว้เลื่อนลงมาดูนะคะ ก็จะมีลิงก์ก็กดเข้าไป มันก็สั่งในแอปออนไลน์นี่แหละทั่วไปทุกคนเหมือนเราซื้อของทั่วไปเลย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ